สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel เทพ Excel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอวิธีการรวมข้อมูลหลาย ๆ ชีตใน Excel เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่ข้อมูลที่ผมเตรียมไว้เนี่ยก็มีอยู่ สี่ ชีตนะแต่ละชีตเป็นข้อมูลการขายสินค้านะครับ ที่เป็นคนละสินค้าคนละตัวกัน ข้อมูลแต่ละชีตเนี่ยมีความคล้ายกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ อย่างหัวตารางเนี่ยที่ชีตแรกนะ ดี วี ดี หนังก็มีหัวตารางแบบนี้นะครับ พอไปเป็นของเล่นเนี่ยหัวตารางมี remark เพิ่มเข้ามานะนะครับมี remark เพิ่มเข้ามา แล้วก็หนังสือนะครับ ข้อมูลที่เป็นหนังสือเนี่ยหัวตารางมีการสลับกับอันแรกนะครับ ก็คือเรียงไม่เหมือนกัน ส่วนอันสุดท้ายนอกจากจะเรียงไม่เหมือนกัน แล้วก็มี remark แทรกเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราจะใช้ Power Query ในการรวมข้อมูลทุกชีตเข้าด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้คือไฟล์ที่ผมเตรียมไว้เนาะ ทีนี้วิธีการใช้ Power Query เนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำว่าเราต้องการจะรวมทุกชีตเข้าด้วยกันนะครับ ผลลัพธ์ของการรวมเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปสร้างใน Excel อีกไฟล์หนึ่งดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ new Excel ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ปิดอันเดิมไปซะ จากนั้นผมก็จะเลือกไปที่ Data นะครับ แล้วก็เราจะเลือก get data from file from workbook ที่เราเลือกตัวนี้เพราะว่าเราจะเอาจาก Excel ไฟล์เดียวนะครับ ถึงแม้มันจะมีหลายชีตแต่มันอยู่ใน Excel ไฟล์เดียวเนาะ ก็เลือกไปที่ไฟล์ Excel ไฟล์นั้นที่เราเตรียมไว้นะครับ ดับเบิลคลิกเลยก็ได้เนาะ จากนั้นมันก็จะสแกนให้ดูว่าในไฟล์นั้นน่ะมันเห็นอะไรบ้างนะครับ ปกติมันจะเห็นข้อมูลทั้งชีตทั้ง Table ในไฟล์นั้น แต่เผอิญชีตนั้นไม่มี Table ก็เลยเห็นไฟล์นั้นไม่มี Table เนาะ มันก็เลยเห็นแต่ชีตนะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกที่ชีตใดชีตหนึ่งแล้วกด transform หรือ load เนี่ย มันจะเอามาเฉพาะชีตนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ทุกชีตนะพร้อมกันใน query ใน query เดียวกันเนี่ย ให้เราเลือกที่ชื่อไฟล์นะครับ หลายคนอาจจะไปสับสนว่าให้ไปเลือก select multiple item อันนี้ ถ้าเราเลือกติ๊กถูกหลายอันแบบนี้เนี่ย ความหมายของมันคือจะเอาเข้า สี่ ชีตก็จริง แต่จะแยกเป็น สี่ query ไม่ได้รวมเป็นตารางเดียวกันนะดังนั้นเราจะไม่ได้ select multiple file นะครับ เราจะเลือกที่ชื่อไฟล์ตรงนี้ แล้วก็กด transform data นะครับ พอกด transform data ปุ๊บเนี่ย มันจะสแกนว่าในไฟล์นั้นนะมีข้อมูลอะไรบ้าง อันนี้มันเห็นข้อมูลประเภทชีตนะครับ แล้วก็ข้อมูลจริงๆในชีตเนี่ยอยู่ในคอลัมน์ที่ชื่อว่า data อันนี้ ถ้าเราคลิกข้างๆคำว่า table เนี่ยนะเราจะเห็นว่าข้างในแต่ละชีตมันมีข้อมูลอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามตารางที่อยู่ในแต่ละชีตเนี่ยมัน เอาหัวตารางเนี่ย เข้าใจหัวตารางเราผิดอยู่นะครับ เพราะว่าหัวตารางของตารางเนี่ยดันเป็นคำว่าคอลัมน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แทนที่จะเป็น ที เอ็กซ์ ไอ ดี วันที่ลูกค้าผู้ขายนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนจัดการให้เรียบร้อยก่อนก็คือว่าเราจะต้องแก้นะครับสูตรนะไอ Excel Workbook อันเนี้ยนะครับ แต่เดิมสูตรจะมีคำว่า null กับคำว่า true อยู่ ให้แก้เป็นคำว่า true ทั้งคู่นะครับ ซึ่งการแก้จาก null เป็น true เนี่ย มันจะเป็นการสั่ง promote header ที่อยู่ภายใต้แต่ละชีตขึ้นเป็นหัวตารางให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าใครเข้า Power Query แล้วไม่มีช่องใส่สูตร อันนี้ก็ไปที่ View และติ๊ก Formula Bar ได้นะนี่สามารถเอาเข้าเอาออกได้ ซึ่งผมแนะนำว่าให้โชว์ Formula Bar เอาไว้ดีแล้วนะครับ จากนั้นก็แก้จากคำว่า null เป็น true ซึ่ง true ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกปุ๊บ พอแก้เป็น true ปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงตารางข้างในหัวตารางมันจะถูกต้องนะครับ ไม่ได้เป็นคำว่าคอลัมน์หนึ่ง สอง สามอีกต่อไปนะครับ พอเราได้หัวตารางที่ถูกต้องแบบนี้เนี่ย เราก็จะสามารถแตกเอาข้อมูลในตารางนี้ออกมาได้นะครับ ให้ให้คอลัมน์มันออกมาแตกออกมาได้ เพราะตอนนี้มันโชว์เป็นคำว่า table ซึ่งกลายเป็นว่าเรามีตารางอยู่ในคอลัมน์เดียวอันนี้มันโชว์ออกมาไม่ได้ เราต้องกดแตกออกมาด้วยคำสั่ง expand ก่อนนะไอ้ตรงข้อมูล table ใน data เนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะ expand ออกมาเนี่ย เราสามารถตัดสินใจได้นะว่า เฮ้ย เราจะคัดเลือกให้รวมเฉพาะชีตไหนหรือไม่เอาชีตไหนแบบนี้ด้วยการฟิลเตอร์ได้นะครับ เพราะว่าพอเรา expand ปุ๊บ มันจะทำการ append ตารางทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ append เข้าด้วยกัน ซึ่งถ้าเราฟิลเตอร์ตัวไหนทิ้งก็แปลว่าตัวนั้นจะไม่ถูกนำมา append ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตัดสินใจดีๆนะว่าจะเอาอันไหนไม่เอาอันไหน แต่ในที่นี้เนี่ยผมเลือกที่จะเอาทุกอัน ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะ expand เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะ expand เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าในเมื่อข้อมูลข้างในเรามีสินค้าอยู่แล้วนะครับ เราก็คงไม่ได้ต้องการชื่อชีตอะไรพวกนี้อีกต่อไป ดังนั้นผมก็จะเลือกที่คอลัมน์ data แล้วก็คลิกขวา remove other columns ออกไปให้หมดนะครับปึ๊บ ตรงนี้เนาะ จากนั้นค่อย expand ออกมา ตอน expand เนี่ยมันก็จะอ่านว่ามีคอลัมน์อะไรบ้างในนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเรียงตามตารางแรกก่อน แล้วก็ถ้าตารางแรกไม่มีคอลัมน์ไหน มันก็จะเอามาต่อท้าย เช่น ตารางแรกไม่มี remark นะ มันก็จะเอา remark มาต่อท้ายให้นะครับ ทีนี้ผมก็แนะนำว่า expand หมดเลยนี่แหละ แต่ไม่ต้องเอา prefix นะ จะได้ไม่ต้องมีคำว่า data มาโผล่ข้างหน้านะครับ ก็คือกด expand แบบไม่เอา prefix กดโอเค เนี่ยเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลทุกชีตมารวมในไฟล์เดียวกันเรียบร้อยนะครับ พวกหัวตารางนี้ก็อาจจะกด detect data type ให้มันเรียบร้อยซะ เนี่ยเพียงเท่านี้ก็จบนะครับ ตรงนี้ remark เนี่ยก็อาจจะ มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่แล้วแต่ไฟล์เนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียงข้อมูลตามอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเรียงตาม transaction ไอ ดี ก็ได้ เรียงตามวันที่ เรียงตามอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยเรารวมทุกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าในอนาคตมีชีตเพิ่มมีอะไรเพิ่มก็ไปเพิ่มได้เลยนะ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ดู สมมุติว่าตอนนี้เรามีสินค้าก็คือ ดี วี ดี หนังของเล่นหนังสืออาหารใช่ไหม เดี๋ยวผมกดโหลด Data ออกมาก่อนนะครับ ให้เห็นชัดๆ โหลดเอาไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่คือมันรวมทุกชีตเข้าด้วยกันแล้วนะ คราวนี้ผมไปแก้ไอ้ไฟล์ test ของผมเนี่ย ผมจะก๊อปจากชีตของเล่นมาแล้วกันนะครับ กด Ctrl ลากออกมา อันนี้แก้เป็นเกมนะครับ แล้วก็สินค้าเป็นเกม มันคลิกปึ๊บนะครับ อันนี้ขี้เกียจแก้ transaction นะ ผมแก้แค่นี้แล้วกัน ก็คือเพิ่มชีตเกมเข้าไป เซฟไฟล์นี้นะครับ ปิด และเดี๋ยวเราจะลอง refresh ผลลัพธ์นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ refresh ปึ๊บ นี่ครับ มีเกมโผล่มาเรียบร้อย เห็นไหม สินค้ามีเกมแล้วนะครับ จากการเพิ่มชีตที่ต้นทาง หลักการที่เราใช้ Power Query เนี่ย ก็คือเราสร้าง Query เพื่อให้มันทำการดัดแปลงข้อมูลตาม step พวกนี้นะครับ และถ้าเรากด refresh เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะทำตาม step เนี้ยอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง step source มันอ่านข้อมูลนะครับ เนี่ยลองกด refresh preview ดูก็ได้ นี่มันจะอ่านข้อมูลเห็น item หรือว่าชีตใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แล้วมันก็ทำ step พวกนี้อีกรอบหนึ่ง จนสุดท้ายก็จะได้ออกมามีสินค้าที่เป็นเกมเพิ่มมาด้วย นี่ก็คือความง่ายและความสบายในการใช้ Power Query รวมข้อมูลหลาย ๆ ชีตเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel เทพ Excel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชม สวัสดีครับ